แจกเงิน ห้าพัน บาทแค่ลงทะเบียนบนมือถือ กู้เงินได้ใน ห้า นาที ไม่มีดอกเบี้ยอีกด้วย นี่มันเรื่องจริง หรือว่าแค่คำลวงบนโลกออนไลน์กันแน่ เราจะพาทุกคนมาไขความลับนี้กัน บนโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียล ใครๆก็สามารถโพสต์อะไรก็ได้ โดยเฉพาะพวกมิจฉาชีพมักจะใช้ข้อความหว่านล้อมให้เราหลงเชื่อ อย่างเช่น สมัครสินเชื่อไม่ต้องใช้เอกสารได้เงินเลย แจกเงินฟรีแค่กดลิงก์ งานออนไลน์ทำง่าย รายได้วันละ สามพัน บาท ฟังแล้วมันดูเกินจริงไปไหม ถ้าดีเกินจริงเนี่ยน่าสงสัยไว้ก่อนเลยนะ หากอยากจะรู้ว่าอันไหนจริง อันไหนหลอกใช้สามวิธีนี้ วิธีแรกเช็คแหล่งที่มา ว่าเขาเป็นหน่วยงานจริงไหม มีเว็บไซต์หรือไม่ อันดับสองอ่านเงื่อนไขดี เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องมีการแลกเปลี่ยน และอันดับสามเนี่ยห้ามรีบตัดสินใจนะ เพราะว่าพวกมิจฉาชีพมักจะกดดันให้คุณรีบทำ อย่างเช่นต้องสมัครภายใน ห้า นาทีนี้ หรือเหลือสิทธิ์สุดท้ายแล้ว หรือโฆษณาเงินกู้หลอกลวง เขาก็จะบอกว่ากู้ได้เลย แค่โอนค่าธรรมเนียมก่อน สามร้อย บาท แบบนี้หลอกแน่นอน หรือบอกว่าคลิกที่นี่เพื่อรับเงิน ถ้าคุณกดไปเนี่ยไวรัสถามหาคุณแน่ๆ จะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ หลายคนเขาสูญเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนกัน ก็เพียงเพราะหลงเชื่อคนพวกนี้นั่นแหละ หากคุณเจอโฆษณาที่มันน่าสงสัยให้รีบทำตามนี้ อันดับแรก อย่ากดลิงก์สุ่มสี่สุ่มแปด ต่อมาก็รีบเช็คข้อมูลกับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะ อย่างเช่นเว็บไซต์ของทางการ และอันดับต่อมาถ้าเกิดว่าเขาเป็นสินเชื่อจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นสถาบันการเงินที่ได้รับการอนุญาต และอันดับสุดท้ายไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครง่ายๆนะ ต้องหวงตัวกันบ้าง เห็นไหมว่าโลกโซเชียลเนี่ยเต็มไปด้วยคำหลอกลวง อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะ เพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันดูดีเกินจริง อาจจะเป็นแค่กับดักให้คุณหลงเชื่อ ก่อนเชื่อให้คิดก่อน ก่อนแชร์ก็ตรวจสอบให้ดีซะก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ให้เพื่อนได้รู้ทันก่อนโดนหลอก แล้วเจอกันใหม่